Hello I'm Ariana งงเด้ <laughs> อย่างที่บอกนะคะ สายฝอกำลังมาแรงค่ะ สายฝอคืออะไรหลายคนบอกเฮ้ยอะไรคือสายฝอนะคะ สายฝอย่อมาจากฝรั่งนั่นเองค่ะ Revolution ปฏิวัติตัวเองนะคะ ให้เข้าสู่สายฝอได้อย่างมีระดับและภาคภูมิใจนะคะ เอาเป็นว่าถึงหญิงแย้จะเบ้าหน้าเต้าหู้ แต่รู้ไหมอยู่ว่าก็สู้ฝอได้ งงเด้งงเด้ถ้าไม่อยากงงก็ไปชม How to กันเลย งงเด้ แห่ <laughs> หน้าสดของหญิงแย้ความจริงก็คือความจริงนะคะอ่ะเราจะมาเริ่มต้นด้วยการบำรุงผิวเตรียมผิวของเราให้พร้อมรับต่อบรรดาเครื่องสำอางรองพงรองพื้นต่างๆนั่นเองค่ะ และแน่นอนนะคะ หญิงแย้ก็คงใช้โอเลแบบเดิม เพิ่มเติมคือซื้อใหม่แล้ว ใช้หมดแล้วหมดอีกหมดแล้วหมดอีกนะคะ จนกระทั่งไม่มีใครส่งมาให้แล้วนะคะ ตอนแรกๆเขายังส่งมาให้อยู่เขาบอกเออซื้อเองเถอะนะหญิงแย้ โอเคค่ะ เริ่มกันก่อนเลยนะคะกับ Olay Regenerist Miracle Boost Youth Pre Essence นะคะหนึ่งหยดชีวิตเปลี่ยนเลยจริงๆ ใครใช้ใครก็ชอบใครก็หลงรักนะคะ ขออนุญาตหยดลงบนมือค่ะ อ๋อมันสดชื่น จริงๆเขาให้ใช้นิ้วนะ แต่นี่แย้เอง <laughs> บอกเลยค่ะว่าเคล็ดลับของแย้ก็คือการนวดผิว เหมือนกับเตรียมให้พร้อมอะ ทาคอด้วยค่ะ <laughs> เดี๋ยวคอจะเหี่ยวนะฮะขั้นตอนต่อมาค่ะ ตามด้วย Olay Regenerist Micro Sculpting Cream เอาไว้ใช้ตอนกลางวันนะคะ นี่เลย เนี่ยเวลาที่เราใช้โอเลสองชิ้นเนี้ยเขาจะให้แบบเขาจะให้ความชุ่มฉ่ำกับผิวจริงๆ ก็คือวันไหนแบบว่าเออไปต่างจังหวัดแล้วลืมพกไปด้วยนี่คือเป็นเรื่องนะคะ เพราะว่าผิวแย้แบบมันแห้งง่ายอ่ะเออก็พอผิวแห้งเวลาเราแต่งหน้า matte อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราจะแต่งหน้าเป็น Ariana Grande เนี่ยจำเป็นเลยนะ เพราะว่าไม่งั้นนะผิวเรามันจะแห้งรองพื้นก็จะแตกคาร่องอยู่อย่างนั้นนะคะ นอกจากจะ บำรุงผิวแล้วยังทำให้แบบผิวของเรามันฉ่ำน้ำมีมอยเจอไรเซอร์ทำให้ผิวไม่แก่ไม่เหี่ยวนั่นเองค่ะ แล้วก็ยาก็มีเคล็ดลับอีกอย่างนะอ่ะเราทาเสร็จแล้วใช่ปะเราก็นวดเอา นวดเนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตนะฮะ เห็นไหมคะ แค่นี้ผิวก็ไม่แห้งเหี่ยวและ ดีต่อผิวดีต่อใจที่สำคัญหน้าไม่แก่ด้วยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มลงรองพื้นที่เป็นสีเข้มแบบเวอร์วัง ซึ่งปกติอะแย้เอามาใช้กับ shading แล้วก็อย่าลืมลงคอด้วยนะฮือดำกันได้ลงคอ แล้วก็ลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาค่ะ ตาจะได้ไม่โบนะคะ หลังจากนั้นเน้นคิ้วนิดนึงให้ดูพุ่งนะคะด้วยไฮไลท์ แล้วก็สร้างกรอบคิ้วช่วงปลายคิ้วโหนกแก้มสันจมูก หลังจากนั้นนะคะ เราก็ adapt เอาที่เขียนคิ้วมา shading เพื่อความแม่นยำเป็นสันชัดเจน แล้วก็ใช้ดินสอเขียนคิ้วแบบ slim มาสร้างชั้นตาปลอมที่สูงเวอร์ แล้วก็ใช้อายแชโดว์แบบ matte สีน้ำตาลพวกนี้มาเฉดตาของเราให้เกิดเบ้า แล้วสุดท้ายค่ะเราก็เน้นย้ำด้วย liquid eyeliner แบบพู่กันสีน้ำตาลเสมือนว่าเฮ้ยแกนี่คือชั้นตาที่แท้จริงของฉัน ตามด้วยอายไลเนอร์แบบจิ้มจุ่มสีดำตวัดปลายขึ้นตามแบบ Ariana Grande อ่ะขนตาซ้อนสองแบบตำรวจไม่จับนะจ๊ะ มีความแพ้ช่วงหางตานิดนึง แล้วก็ฟุ้งนิดๆทั่วทั้งตาจ้ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยลิปสติก liquid เนื้อ matte เวอร์สีชมพูตุ่นๆ อ่อนๆสไตล์นาง จบ เสร็จแล้วค่ะสำหรับลุค Ariana Grande แต่เป็นเวอร์ชั่นของหญิงแย้อารีฮาน่างงเด้ ไปเปลี่ยนผมแป๊บหนึ่งนะจะมีความเป็นเธอมากยิ่งขึ้น เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับความเป็นอารีฮันน่างงเด้ เหมือนกับตัวจริงเอกไม่อยากจะบอกนะ นี่เลยเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะคะว่าในความเป็น Ariana Grande เนี่ยเรามีอะไรเป็นใจความสำคัญ อย่างแรกเลยค่ะก็คือในเรื่องของความ contour สายฝอแบบไม่มียั้งไม่มีพลั้งไม่มีเบามือเด็ดขาดนะคะ ก็คืองานนี้แบบเรียกได้ว่าไม่มี blush อง blush on ไม่มีความหวานเลยนะคะ มีแต่ความเซ็กซี่และเปรี้ยวซ่าในแบบของ Ariana Grande นะคะ ผิวนะคะ ผิวของ Ariana Grande เนี่ยจะ matte ไม่มีตรงไหนที่มีความฉ่ำวาวเงาวาวอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ แต่ทีนี้ภายใต้ความเป็นลุค matte นะคะเราต้องมีผิวหน้าที่ชุ่มฉ่ำ ผิวของเราต้องดีอยู่แล้ว ต้องอิ่มน้ำต้องมีมอยเจอไรเซอร์ ต้องมีความชุ่มชื้นพอที่จะรองรับอะไร matte matte บนหน้าได้ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้ผิวแห้ง แล้วเราแต่งหน้า matte ไม่ใช่เรื่องดีนะคะ เพราะว่าการที่เราผิวแห้งเนี่ยมันจะทำให้รองพื้นตกลงไปในร่องริ้วรอยเวลาที่เราแสดงอารมณ์ได้ ยิ้มปุ๊บใต้ตาก็จะมาเป็นริ้ว หรือตรงเนี่ยค่ะร่องแก้มอ่ะมันก็จะเป็นริ้วๆเป็นรอยๆนั่นเอง แล้วเวลาดู overall แบบโดยรวมเนี่ยรู้เลยว่าผิวมันดูแห้ง ดังนั้นเราต้องทำผิวของเราให้สุขภาพดีก่อนที่เราจะไป matte กันนะคะ นี่เลยแยก็ยังคงไว้ใจนะคะ เป็น Olay Regenerist Miracle Boost Youth Pre Essence นะคะ แล้วก็กระปุกนี้ค่ะ Olay Regenerist Micro Sculpting Cream นั่นเองนะคะ ชื่อยาวนิดนึง แต่ว่าก็ใช้ตลอดจริงๆ ใช้จนหมดแล้วหมดอีกนะ อ่ะเอาเป็นว่าอย่าลืมนะคะ ใครที่อยากจะมีผิวที่ดีนะคะ ก็ต้องไปหาอะไรแบบนี้มาบำรุงกันเยอะๆ แล้วก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญขาดไม่ได้จริงๆ จริงๆ แล้วโอเลเขาจะมีnight cream ด้วย ซึ่งก็แบบเลิศมากจริงๆนะ ลองไปหาใช้กันดู โบกไปเลยนะก่อนนอนตื่นเช้ามาหน้าเด้งฉ่ำน้ำสุขภาพดี ลาก่อนความเหี่ยวความแก่ความย่นต่างๆนะคะ แล้วก็แต่งหน้าสวยด้วย ไปค่ะ เดี๋ยวแย้จะไปเต้นเป็นอารีฮันน่างงเดให้อารีฮันน่าแกรนเดงงไปเลย งงเด
Every day, every day. He gave it to me. Every day, every day, every day. Oh, he gave it to me. Every day.